สวัสดีครับ ผมมารินนะครับ ผมจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือการหาจุดเข้าออเดอร์นะครับ หาจุด เอส แอล นะครับ หาจุด ที พี นะครับ โดยใช้ Fibonacci Retracement นะครับ กับ Price Action นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงที่ผมพูดอยู่เนี่ย สามารถย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่ง ได้นะครับ ก็คือการสอนเนื้อหานะครับ Fibonacci Retracement เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าชายเทรดเดอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างทองคำนะครับ ในทุกๆ time frame นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมเนี่ยหาจุดเข้าออเดอร์ หาจุด ที พี หาจุด เอส แอล ยังไงนะครับ เราก็มาต่อจากของเดิมเลยครับ อ่า ชุดนี้นะครับ มีการหลุด low ใช่ไหมครับ มีการ break high นะครับ ผมก็ตี Fibo นะครับ เพื่อหาจุดย่อ buy นะครับ อ่า โดยนะครับ วางนะครับ ศูนย์นะครับ เอาไว้ที่ สามสองสี่หก นะครับ วางหนึ่งนะครับ เอาไว้ที่ สามสองเก้าเจ็ด นะครับ ก็คือ high นะครับ ที่มีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยได้มีการลงมาที่ไม่แรงมากนะครับ ผมก็จะรอ buy ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ผมก็จะรอ buy ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่า ก็รอ confirm จาก price action นะครับ ก็คือมีการปิดแท่งเขียวนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่ามีการปิดแท่งเขียวเนี่ยกลืนกินแท่งแดงนะครับ ผมก็จะเข้า buy นะครับที่ สามสองเจ็ดเจ็ด นะครับ โดยวาง stop loss นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แบบนี้ อ่า stop loss ไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วผมก็จะเข้า buy นะครับ อ่า โดย ที พี ของเรานะครับ จะวางไว้ที่ high เดิมนะครับ หรือว่า สามสองเก้าหก นะครับ อาร์ อาร์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ ที พี อีก ที พี หนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ก็คือเป้าสูงสุดที่ราคาเนี่ยสามารถวิ่งไปถึงได้นะครับ ก็ไปถึงเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ อ่า ไปดูกันที่ตัวอย่างขาลงกันบ้างดีกว่าครับ อย่างชุดนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ มีการ break high นะครับ มีการหลุด low ลงมานะครับ แสดงว่าโครงสร้างฝั่ง B เนี่ยเสียแล้วนะครับ ผมก็จะรอเด้งนะครับ เพื่อ S ลงไปนะครับ อ่า เราก็ตี Fibo เลยครับ อ่า โดยนะครับ วางศูนย์นะครับ เอาไว้ที่ high นะครับ ที่มีการส่งลงมาหลุด low นะครับ แล้วก็วางหนึ่งเนี่ยเอาไว้ที่ low นะครับ ที่มีการเด้งขึ้นมา อ่า ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันไปตรงกับ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ เราก็รอ confirm จาก price action นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะวาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ อ่า แบบนี้เลย อ่า อันนี้คือ ที พี เอ้ย อันนี้คือ เอส แอล ของเรานะครับ ส่วน ที พี เนี่ยเราวางไว้ที่ สามสามศูนย์เก้า นะครับ หรือว่า โลเดิมนั่นเอง อ่า เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะวาง ที พี ไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่ สองจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า มาต่อจาก อี พี ก่อนหน้านี้ครับ สำหรับชุดนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการขึ้นที่ไม่แรงนะครับ อ่า เป็นการขึ้นที่ไม่แรงมากนะครับ ผมก็จะรอเซลล์นะครับ ก็คือจุดพักตัวราคาก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั่นเอง ผมก็ตีสวิงนะครับ ก็คือวางศูนย์นะครับ เอาไว้ที่ ไฮ เดิมนะครับ แล้วก็วางหนึ่งเนี่ยเอาไว้ที่ โล ที่มีการเด้งขึ้นมานะครับ ผมก็จะวาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ วาง เอส แอล ไว้ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ หรือว่า สามสามเจ็ดแปด นะครับ ส่วน ที พี เนี่ย ผมก็จะวางไว้ที่ชุดนี้นะครับ ก็คือวางไว้ที่หนึ่ง หรือว่า โล นะครับ ที่มีการ อ่า กราฟก็ได้ลงมาชน ที พี นะครับ เรียบร้อย หรือว่าเราเนี่ยจะวาง ที พี เอาไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ สำหรับขาลงนะครับของ Time Frame หนึ่งชั่วโมง อ่า มาดูกันตัวอย่างนี้ครับ อ่า ตัวอย่างนี้นะครับ มีการขึ้นที่แรงมากนะครับ ก็คือมีการนะครับ หลุดโลนะครับ มีการ break high ที่แรงมาก แบบนี้นะครับ หลุด low นะครับ break high ครับ และมีการย่อลง ย่อตัวลงมานะ อ่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการย่อที่ค่อนข้างลึกนะครับ ผมก็จะรอรับที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ แล้วก็จะรอรับที่ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ ในคลิป อี พี หนึ่ง นั่นเอง ผมก็จะตี Fibo นะครับ หาชุดย่อ buy อ่า เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะไปตรงกับ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ อ่า เราก็วาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ สามสองหกห้า นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ แล้วเราก็รอ confirm จาก Price Action นะครับ ก็คือแท่งปิดแท่งเขียวนะครับ อ่า แบบนี้ เอส แอล นะครับ แล้วก็เข้าออเดอร์นะครับ ส่วน ที พี เนี่ย เราวางที่ สามสาม สามสามสามหนึ่ง นะครับ หรือว่า หนึ่ง ก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าใช้ในตลาดที่เป็นเทรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับ Fibo สามารถใช้ได้นะครับ อย่าใช้ตอน sideway เด็ดขาดนะครับ โอเค อ่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปใน อี พี หนึ่งนะครับ มีการขึ้นที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีการย่อที่ค่อนข้างแรงเช่นเดียวกัน ผมนะครับก็จะรอรับนะครับที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ อ่า แล้วก็รอ confirm จาก Price Action นะครับ เช่นเคยนะครับ ก็คือแท่งเขียวนะครับ กลืนกินแท่งแดงนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ เราเนี่ยจะ stop loss เนี่ยเอาไว้ที่แท่งเทียน แท่งเขียวแท่งก่อนหน้าก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้ อ่า stop loss เอาไว้ที่แถวนี้นะครับ แล้วก็เราเนี่ยเข้าออเดอร์ที่ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ที พี ของเราเนี่ยวางไว้ที่หนึ่งนะครับ หรือว่า สามสองห้าศูนย์ นะครับ อ่า สามสองห้าศูนย์ หรือว่าจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันก็คือ สามสามสามหนึ่ง นะครับ อ่า โอเคนะ อ่า เรามาดูตอนตัวอย่างชุดนี้นะครับ คือมีการนะครับ break high ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการส่งมาหลุด low นะครับ แบบนี้ มีการลงที่ค่อนข้างที่จะแรงใช่ไหมครับ เราก็รอให้มีการเด้งขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะจะสังเกตว่ามีการ break high ใช่ไหมครับ หลุด low ลงมาแรงๆนะครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ตี Fibo เหมือนเดิมครับ อ่า โดยวางศูนย์เอาไว้ที่ high เดิมนะครับ แล้วก็วางหนึ่งเอาไว้ที่ low ที่มีการเด้งขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการ reject นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่า ผมก็จะเข้า sell นะครับ โดยนะครับ stop loss ของเรานะครับ เราก็จะรอให้มีแท่ง confirm ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็วาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็มีการเด้งขึ้นมานิดนึง เราก็เข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ยวางไว้ที่ สามสามสองศูนย์ นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ หรือว่า สามสองหกหนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูกันในตัวอย่างใน time frame เล็กกันบ้างดีกว่า สักครู่นะครับ อ่า ตัวอย่างใน time frame เล็กนะครับ ก็คือได้มีการนะครับ ทุบตัวลงมาแรงๆนะครับ แล้วก็ได้มีการหลุด low break high นะครับ ของ time frame ห้า นาทีนะครับ ผมก็จะตี Fibo นะครับ แล้วก็หาชุดย่อนะครับของชุดนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ หรือว่า สามสามหนึ่งสาม นะครับ แล้วเราก็วาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ low เดิมนะครับ เพราะว่าเราเล่นใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เอส แอล มันค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง อ่า เราวาง เอส แอล ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้านะครับ ไม้ไว้ที่ สามสามหนึ่งสาม นะครับ ที พี เนี่ยเราก็จะเก็บไปที่ สามสามหนึ่งเก้า ก็ได้นะครับ ตาม time frame เล็กนะครับ เล่นใน time frame เล็กก็เก็บใน time frame เล็กนะครับ หรือว่าถ้าใครมองไกลเนี่ย เราสามารถเก็บได้ที่ สามสามสองห้า ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างของขาขึ้นนะครับ หาชุดย่อ buy นั่นเอง อ่า ชุดนี้ก็สามารถตี Fibo นะครับ หาชุดย่อ buy ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการนะครับหลุด low แล้วมีการ break high ที่ค่อนข้างแรงเลย ผมก็จะตี Fibo นะครับ เพื่อหาชุดย่อ buy ของชุดนี้นะครับ ก็จะไปตรงกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า สามสามสามหนึ่ง นะครับ อ่า แบบนี้เราก็เข้าออเดอร์ buy นะครับ แล้วก็วาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ low เดิมก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่ สามสามสองสี่ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่ สามสามสองแปด ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เล่นใน time frame ที่มันเล็กนะครับ ผมว่าวาง low เดิมน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ อ่ะ ก็วางนะครับ เปิด position ซื้อนะครับ วาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ low เดิมแบบนี้นะครับ แล้ว ที พี เราวางไว้ตรง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็คือ สามสามสี่สอง นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะวาง ที พี ไว้ที่ สามสามห้าหก ก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วครับ โอเค โอเคนะครับ ไปอยู่กันที่ตัวอย่างของขาลงใน time frame ห้า นาทีกันบ้างดีกว่า อย่างชุดนี้นะครับ มีการ break high ใช่ไหมครับ มีการส่งมาหลุด low นะครับ ผมก็จะตี Fibo หาชุดเด้ง sell นะครับ โดยนะครับ มันก็จะไปตรงกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า สามสามหกหก นะครับ โดยเนี่ยผมจะวาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองสามหก ก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่ high ก่อนหน้าก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน เปิด sell นะครับ เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ย เราก็วางไว้ เราก็วางไว้ที่ อ่า สามสามห้าสี่ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน ขออภัยครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค เราไปต่อกันที่ time frame สามสิบ กันบ้างดีกว่านะครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างจากชุดนี้นะครับ ก็คือได้มีการนะครับ break high นะครับ แล้วมีการส่งมาหลุด low อ่า มีการหลุด low เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะทำการนะครับ รอนะครับ ให้มีการหลุด low break high อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะทำการตี Fibo นะครับ เพื่อหาชุดย่อ buy นะครับ อ่า แบบนี้ อุ๊ย ขอ ขอไปครับ อ่า จะสังเกตเห็นได้ว่า อ่า ชุด ชุดนี้นะครับ ได้มีการนะครับ ลงมาที่ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ หรือว่าแถว สามสามสามแปด นั่นเอง ผมก็จะเข้า buy นะครับ โดยเนี่ยวาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ low เดิมก็ได้นะครับ ก็คือ สามสามสามหนึ่ง นะครับ ส่วน ที พี เนี่ยวางไว้ที่ สามสามหกหนึ่ง ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้เลย อ่า แบบนี้เลยฮะ หรือว่าจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนชุดนี้นะครับ ก็ได้มีการ break high ใช่ไหมครับ มีการส่งมาหลุด low นะครับ หลุด low ชุดนี้ ผมก็ทำการเข้า sell นะครับ โดย ใช้ Fibo นะครับ ในการหาจุดพักตัว ก็จะตรงกับ ศูนย์จุดสองสามหก นะครับ ผมก็จะเข้า sell นะครับ โดยวาง เอส แอล นะครับ เอาไว้ที่ high เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน ที พี เนี่ย เราวางไว้ที่ สามสี่หนึ่งหก ก็ได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะวางไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือว่า สามสี่ศูนย์สอง ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน อ่า แบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำกำไรจากตลาดได้แล้วนะครับ จากการใช้ Fibonacci Retracement นะครับ กับ Price Action อี พี ถัดไปนะครับ ผมจะไปสอนท่าเทรดที่ผมใช้ประจำนะครับ ในการใช้ Fibonacci Retracement กับ Price Action นะครับ ในการเข้าออเดอร์ของผมเอง ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ้าชายเทรดเดอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ